สวัสดีครับ ได้เวลานวัตกรรมของท่านครับ พบกันทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ครับ Innovative Variety ครับ ได้เตรียมเรื่องราวดีๆ ไว้ให้กับท่านครับสำหรับวันนี้ครับ พิเศษจริงๆครับ เราพาท่านไปพบกับอดีตวีรบุรุษฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกในปี สองพันสี่ ครับ และได้เหรียญเงินในปี สองพันแปด คุณมนัสบุญจำนงครับ ชีวิตของเขาจากฮีโร่จากสูงสุด แล้วพัฒนาขึ้นลงขึ้นลง ก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Cornflake HERO ได้อย่างไร เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้เราตามไปถึงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี แล้วนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านครับ และช่วงที่สองครับเป็นการซ่อมรองเท้า ซ่อมเครื่องหนังครับ ท่านที่มีปัญหาการซ่อมรองเท้า อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ ไปซ่อมที่ไหนแล้วมีปัญหาซ่อมไม่ได้มาที่นี่เลยครับ เราจัดให้ครับ และตอนสุดท้ายของรายการครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การแข่งขันได้อย่างไร เราจะพัฒนาคนของเราให้ก้าวเข้าสู่การแข่งขันในยุคนี้ได้อย่างไร ยุคอาเซียนที่กำลังจะมา ศตวรรษนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง ห้านาทีสุดท้ายครับ เป็นเรื่องราวที่เราจะมอบให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านครับ พบกับคุณมนัสบุญจำนงในช่วงแรกเลยครับ วันนี้ Innovative Variety ครับ พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี มาพบกับชีวิตของวีรบุรุษโอลิมปิกของเราตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันแปด ครับ แน่นอนครับชีวิตจากหนุ่มราชบุรีเปลี่ยนมาที่บ้านหมี่ลพบุรี อยู่กับคุณมนัสบุญจำนง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่หทัยรัตน์เชิดโฉม
ครับผม
ตำบลโพนทอง ที่บ้านหมี่ลพบุรีเป็นบ้านใครครับเนี่ย
ครับผม บ้านแม่แฟนครับ
บ้านแม่แฟนครับ
<laughs> ครับผม
ชีวิตไปยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่ที่ลพบุรีครับคุณมนัสครับ
ก็มารู้จักกับแฟนคือผมมีงานที่ลพบุรีมาโชว์ตัวอะไรเงี้ยแล้วเจอกันครับครับผม
ครับ ครับ ครับโอเคเดี๋ยวอ่ะ
แล้วก็คุยกันคบกันมาเรื่อยๆครับ
ครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเราคุยกันย้อนกลับไปที่ชีวิตคุณมนัสนิดหนึ่ง
ได้ครับ
เราเริ่มกันตั้งแต่ สองพันสี่ เลย
ครับผม
ก่อนก่อน สองพันสี่ ตอนนั้นชกมวยไทย
ก็ไม่ครับผมเข้ามาเก็บตัวติดเยาวชนทีมชาติตั้งแต่อายุสิบห้าครับผม
ไม่เลย เยาวชนเลย สิบห้า เลย ครับ แล้วก็คัดโอลิมปิกไปจน สองพันสี่
มาได้คัดโอลิมปิกปีสองพันสี่ครับ
ครับ
คัดครั้งแรกในชีวิต
ครับ เขาว่ากันว่าซ้อมน้อยแต่ต่อยดีเรื่องจริงไหมครับ
เรื่องจริงครับ
เออ
ผมว่าผมไม่รู้นักมวยอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนนะแต่สำหรับตัวผมนี่
ครับ
มันเหมือนว่าซ้อมเยอะผมต่อยไม่เป็นนะครับ
ต่อยไม่ออกเลย
ต่อยไม่ได้เลยครับ
มันมันจะเหมือนคุณสามารถพยัคฆ์อรุณเลยไหมครับที่
ไม่ครับผมแล้วมันผมว่ามันแล้วแต่คนนะ
อืม
แล้วแต่แบบสไตล์ใครด้วยอะอย่างเงี้ยมันคือผมเป็นคนซ้อมนานไม่ได้
ครับ อ่า
อย่างมีทัวร์นาเมนต์หนึ่งถ้าให้ผมเก็บตัวเกินสองเดือนสามเดือนนะ ผมไม่อยู่อะผมหนีอย่างเดียว
ต่อยไม่ออกเลย
ต่อยไม่ออกอะ
อ๋อ
ครับ
สองพันสี่ตอนนั้นไปได้เหรียญทองโอลิมปิกครับ
ได้เหรียญทองครับโอลิมปิกครับ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้บรรยากาศตอนนั้นแค่ก่อนได้ ในตัวผมนะความคิดผมแค่ผมได้คัดไปเป็นตัวแทนได้ไปโอลิมปิกแล้ว
ครับ อืม ครับ
ผมก็ดีใจแล้วผมไม่ได้หวังว่าเอาเหรียญทองเลยเพราะตอนนั้นมีผมมีวรพจน์แล้วก็สุริยา
ครับ อืม โอตุ
สามคนนี้คือเป็นมวยที่ว่ามวยใหม่
บิ๊กเนมเลย อ่าอ่า
ไม่ได้เป็นความหวังในสายตาเขาเลย
ครับครับ
ครับตอนความหวังในสายตาตอนนั้นปีนั้นมีพี่สมรักพี่สมจิตพี่สุบรรณ
ครับ ครับ
สามคนนั้นเป็นความหวังเขาแต่สามความหวังเขาร่วงหมดเลยสามคน
อืม ครับ ครับอ่า
เหลือแต่สามคนที่ไม่เป็นความหวังไว้อะ
เราเราก็ไม่เกรงตอนนั้น
ไม่เก่งเขาเพราะเราไม่ได้เก่งอะไรอยู่แล้วเพราะเราไว้ต่อยเราเหมือนเป็นเด็กใหม่ด้วย
ครับ ครับ
ได้ตั้งแต่เราได้ไปถึงขั้นโอลิมปิกเราก็ดีใจแล้ว
ครับ ครับ
แต่ต่อยต่อยเข้าไปมันเหมือนมันอยู่ในจุดพีคอะอาจารย์ของนักกีฬา
ครับ ครับ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
อืมครับพอสองพันสี่ได้เหรียญทองบรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับผม โอ้ดีใจครับดีใจสุดๆ
ครับ
เพราะผมดีใจมากที่สุดคือ ก่อนวันชิง
ครับ
ก่อนรอบชิง
ก่อนรอบชิง
ผมมันจะมีห้องแต่งตัวให้นักมวย
ครับ
แล้วผมได้เอารูป ในหลวงครับ
ครับ
ตั้งไว้ในห้องแบบว่า
ขนลุกนะ
ถ้าผมได้เหรียญทอง ผมจะเอาเหรียญทองกลับไปทูลเกล้าถวาย ครับแล้วผมก็ทำได้
ครับ ครับ
อันนั้นเป็น ที่ผมจุดที่ผมสุดยอดที่สุด
อ่า ผมฟังพวกนี้ขนลุก
ดีใจมาก ดีใจมากที่สุดดีใจมากกว่าที่ได้เหรียญทองอีก
ครับ อืม
ที่กลับมาแล้วได้เหรียญทอง
ครับ ครับ
ถวายในหลวง
ครับแล้วตั้งแต่สองพันสี่จนถึงสองพันแปดเราก่อนถึงสองพันแปดเนาะใช้ชีวิตยังไงบ้างครับช่วงนั้น
โหเที่ยวเก
อ่า
ตามหนังสือพิมพ์เลย
ครับครับ
หาว่าผมเกเรมั่งหนีซ้อมได้เหรียญโอลิมปิกมา
อืม ครับ
ทำตัวไม่เข้าค่ายซ้อมมั่งอะไรมั่งแต่ไม่มีใครรู้หรอกผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้เหรียญโอลิมปิก
อืมอืม คุณมนัสครับเที่ยวขนาดไหนเนี่ย
โหคืนนึงหมด สามหมื่นสี่หมื่นนะ
จ่ายล้วนๆจ่ายจ่ายเดียวเลยนะ
จ่ายล้วนๆจ่ายพาเพื่อนไปเลี้ยงเพื่อน
ครับ
เลี้ยงเสร็จเพื่อนไม่มีตังค์ขอตังค์เราก็ให้เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
ครับ แทบทุกวัน
เกือบ
ที่เขาบอกว่ามีหมื่นหนึ่งเที่ยวห้าหมื่นนี่จริงไหม
โอ้โหจริงสุดยอดนะผมช่วงเที่ยวช่วงนั้นไม่สนใจอะไรใครด้วยครับ
ครับครับ
เหมือนเราอยู่ในช่วงวัยรุ่นด้วยพูดตรงๆแล้วดัน
อืม มันดังนะใครก็รู้จัก
วัยรุ่น แล้ว แล้วดันมันมามีเงินตอนนั้นพอดีด้วยอะครับอาจารย์
เออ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 
แล้วแล้วเราคิดตั้งแต่เก็บตัวมาเราก็ไม่เคยได้เที่ยวอะ
เออมันระเบิดไหมระเบิด
ครับแล้วเรามา มันมันระเบิดเลยมาปล่อยเลยอะครับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็กลับมาต่อยปีสองพันแปด ก่อนสองพันแปดไปต่อยเอเชียนเกมก่อน
ครับ
เอเชียนเกมไปผมก็ไปได้เหรียญทองคนเดียว
อืมผมก็ตามข่าวอยู่บ้านอยู่นะ
ซ้อมมั่งไม่ซ้อมมั่งผมก็ไปของผมนายก็ นายก็ปวดหัวครับแต่นายก็บอก
เออ
มั่นใจ
ครับ
แล้วในโอลิมปิก สองพันแปด ผมไปในตัวผมผมไม่ได้หวัง
ครับ
คือได้คัดไปผมก็ดีใจ ตัวผมไม่เคยปี
อืม
สองพันแปด ผมไม่ได้หวังว่าจะเอาเหรียญทอง
ครับ ครับ
ผมแค่ประกาศว่าได้แค่ได้เหรียญอะไรผมก็ดีใจ
อืม
ครั้งนั้นผมต้องสู้ตัวผมเองก่อน
ครับ
ผมต้องลดน้ำหนักต้อง สิบแปด โลเดือนเดียว
สิบแปด โลเดือนเดียว
ครับ เดือนเดียว
ครับ
ลดแบบ โอ้โห ไม่มีแรงครับ ลดแบบว่าต่อยขึ้นต่อยบนเวทีนี่ต้องประคองเอาประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมา
อืมๆ ครับ
ประคองเอาตัวให้รอดอย่างเดียวครับ
ครับครับ ลดยังไง สิบแปด โลเดือนเดียว
ก็ซ้อมครับ ตอนนั้นนายส่งไปอยู่เมืองนอกครับ
ครับ
ก็ซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย
ครับ
เราก็กินรู้จักกินให้เป็นเวลา เขาก็มีนักโภชนาการคอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อ อา ๆๆ
ครับ
คือเสี่ยเวียดนี่รู้จักเราดีที่สุด
โอ้ผมผมพูดง่ายผมรักท่านเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งครับ
ครับ ครับ
เสวินนี่คือเป็นผู้ที่แบบให้กำให้อะไรผมทุกอย่าง
ครับ
ทำให้คนรู้จักผมด้วย
ครับ
ท่านก็รักและปกป้องผมมาเกือบทุกอย่างเวลามีเรื่องครับ
นะผมตามข่าวก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วช่วงนั้นได้ทำธุรกิจอะไรไหมครับ
ครับ ครับ มาเราตอนนั้นซื้อรถบัส
ซื้อรถบัสให้กับทางบ้าน
กลับมาพ่อแม่ครับ
ที่ราชบุรี
แล้วเปิดโต๊ะสนุกอยู่ที่บ้านครับ
เปิดโต๊ะสนุก ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ครับ ทำอยู่ครับ
ครับ กิจการก็ไปได้
ก็ไปดีก็ไปเรื่อยๆครับแต่ช่วงนี้โต๊ะสนุกถามว่ามันไหมมันมันมีเยอะครับแถวราชบุรีตอนนี้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับ แต่คุณมนัสตอนนี้ก็ยังได้เงินเดือนจากกกท
ได้ครับได้จากปตทจากรัฐโอสถสภาจาก
ครับ อืม
โอลิมปิก
ครับ แหมผมฟิตมวยไม่ทันเนาะ ไม่งั้นผมจะได้สบายมั้ง
ฮะ
<laughs> พอมา สองพันแปด ได้เหรียญเงินแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ได้เหรียญเงินกลับมาตอนนั้นก่อนไปผมโมโห
อ่า
นายท่านพลเอกทวีปทุกคนปิดปิดไม่ให้ผมดูข่าวไม่ให้รู้อะไร
อ่า
ผมมารู้ตอนที่ว่านักข่าว ผมไม่รู้จากไหน
ครับ
มารู้ตอนหลัง
ครับ
คือว่าเป็นนักกีฬา ผมเป็นนักกีฬาตัวแทนประเทศ แทนที่จะให้กำลังใจ
ครับ
กลับมาดูถูกผม
ครับ
มาเขียนข่าวว่าถ้ามานัดได้เหรียญอะไรนะ
อืม
เอาตีนมาเหยียบหน้าผมเลยผมนอนนอนให้มานัดเอาตีนเหยียบหน้าพูดอย่างเงี้ยครับ
โอ้อย่างนั้นเลย ครับ
เขียนข่าวมาอย่างนี้
ครับ
เวลาผมได้กลับมาทำไมมันไม่ทำเหมือนที่มันเขียน ผมก็โมโห ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เออ เออเออ
คุณเขียนได้
เออ เออ เออ
คุณก็ต้องออกมารับสิ่งในคุณพูดดิ
ครับ ครับ
เวลาผมทำอะไรผิด ผมก็ยอมรับในสิ่งที่ผมทำ
ครับ
อ่า เวลาคุณเขียนข่าว คุณเอาชื่อผมไปเขียนว่า <laughs> ผมโมโหมากข่าวตอนนั้นนะครับ
ครับ
ผมไปแล้วผมได้เหรียญกลับมา ผมก็บางครั้งถามว่าผมดีใจ
ครับ
อันดับแรกคือดีใจได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการกีฬาไทยอะ
ครับ ครับ
ได้เป็นนักกีฬาคนแรกที่ได้เหรียญโอลิมปิกสองสมัย
สองสมัย
ครับ
ครับ ตอนนั้นเที่ยวอยู่ไหมครับ หรือว่าหันมาทำธุรกิจยังเที่ยวอยู่
เที่ยวก็ ก็เที่ยวช่วงนั้นกลับมาก็เที่ยวครับ
ครับ
ผมพูดง่ายๆผมเที่ยวมาตลอดอะ
ครับ
เที่ยวมาอย่างเดียวเที่ยวทุกวันเที่ยวไปงานเสร็จก็เที่ยวไปงานโชว์ตัวเสร็จก็เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืม ครับ ครับ ผมถามนิดนึงความสัมพันธ์กับคุณสมรักตอนนู้นดีมาตลอด แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งสะดุดเพราะอะไรฮะ
ดีมาตลอดครับ มาสะดุดท้อตอนโอลิมปิกครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามปีสองศูนย์หนึ่งสอง
ผมไป ครับปี ปีสองพันสิบสอง
สองพันสิบสองอ่า
ผมจะหนีออกจากค่ายมา
อ่า
ผมไม่ถูกกับเขา
ครับ
แล้วคราวนี้พี่สมรักก็หนีมาหาพี่สมรัก
ครับ
พี่สมรักถามว่าเออเป็นอะไร ผมก็เล่าให้แกฟัง
อืม
แกบอกเฮ้ยไม่ได้
อืม
กีฬาโอลิมปิกมันต้องเอานักกีฬาที่ดีที่สุดของประเทศไป
อ๋อเออเออ
เองซ้อมอยู่ข้างนอก
อืมอืม
พี่บาสก็ให้ซ้อมอยู่ที่ค่ายแก
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปวิ่งเต้นให้เองคัดตัวกับคนที่ว่ามาแทนเอง
ครับ ครับ
ครับ
อืม
แล้วผมไปคัดตัวผมก็ชนะ
อืมได้ซ้อมไหมตอนนั้น
<laughs> ไม่ได้ซ้อมซ้อมอาทิตย์เดียวมั้งลดน้ำหนักอย่างเดียวครับ
ลดน้ำหนักอย่างเดียว
ครับแต่ว่าก่อนคัดตัวขอให้ชั่งน้ำหนักด้วยนะ
อ่า ครับครับ
ผมซ้อมอาทิตย์เดียวชั่งน้ำหนักอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ไปต่อยก็ชนะ
ครับ
เพราะ เราถามว่าผมเขาว่าผมเก่งผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ผมว่ายังไงผมก็ดีกว่า
อืม
ชุดปัจจุบันนะครับ
ครับ
ผมชนะเสร็จปุ๊บผมก็คิด ผมต่อรอง ผมขอก่อน
ครับ
ผมบอกขอแยกซ้อมได้ไหม
ครับ
ขอมาซ้อมกับโค้ชอีกคนได้ไหมครับ
ครับ ตอนนั้นโค้ชเป็นใครฮะที่ซ้อมกับใคร
ที่จะจะแยกไปซ้อม
อ่าครับ
พี่แขกนานาวาโททวีวัฒน์อิสลามครับ
อ่าโอเค
ผมอยากตอนนั้นอยากไปแยกซ้อมมาแกเพราะแกก็เป็นโค้ชระดับทีมชาติเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปเก็บตัวด้วยกันผมก็ต้องโดนอีก
ครับ
หาว่ามันไม่ซ้อมมั่งเกเรมั่งหนีเที่ยว
อืมอืม
มันก็ต้องมีข่าวมาไม่ดีแล้วผมก็ไม่อยากให้น้องๆ
ครับ
ในทีมมองเห็นว่า
อืม
เอ้ยเป็นฮีโร่เหรอ
ครับ อืม
ทำไมทำตัวทำมีอภิสิทธิ์คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็คิดไม่อยากเป็นตัวถ่วงของทีม เลิกดีกว่า
รู้สึกเครียดกับคำว่าฮีโร่ไหมครับวันนั้น หนักใจไหม
หนักใจ ทำอะไรก็
คนมองนะคนเออ
คนมองอีกอย่างไปแข่งกีฬาอะไรก็
ครับ
ต้องชนะอย่างเดียวแพ้มาก็โดนด่า
อ้ออ้ออ้อ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กีฬามันมีแพ้ชนะ ถ้ามันชนะอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกเราผ่านสิ่งที่ไม่ดีมาเยอะด้วย
ครับ ครับ
เราก็ได้เรียนรู้ได้มองเห็น
ครับ
ว่าใคร มีคนที่อยู่เคียงข้างเราจริงใจกับเรา
ครับครับ
แล้ว มันได้อะไรคำสอนอะไรมาเยอะครับ
ครับ
กับกลับมากับตัวเราเองตอนนี้ครับ
ครับ
ได้ความคิดเราได้รู้ว่าสิ่งไหนไม่ดี
ครับ
ดีหรือไม่ดีครับ
คัดแยกเพื่อนได้ด้วย
คัดแยกได้เลยครับ
ครับ
คำว่าเพื่อนเพื่อนกินหาง่ายจริงๆ
ครับ
ครับ
เข้าใจเลยใช่ไหมคำนี้
เข้าใจเพื่อนผมที่รักผมจริงที่ที่รักผมจริงก็เหมือนที่บอกพี่สมรักแล้วก็อำนาจรื่นเริง
ครับ ครับ อ๋อ
อำนาจรื่นเริงนี่ผมจะโทรคุยกันตลอด
ครับ
ว่าไม่ว่าไงมีงานหรืออะไรก็จะโทรคุยไปกินข้าวด้วยกันตลอด
ครับ
ครับ
นี่สามคนนี้ที่เล่ามาเนี่ยจังหวะฝีมือทั้งสามเลย
<laughs> เพราะอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่มีมวยบูสักคนเลยนะ
<laughs> เออ
ฮะ ฮะแล้วทำยังไงถึงดีกับคุณสมรักตอนนั้น
ก
ความสัมพันธ์กลับมาดีเหมือนเดิม
็พี่สมรักก็ไม่คุยกับผมมาปีหนึ่งแกโกรธมากเพราะ
ครับ อืม
พูดง่ายๆเหมือนแกเสียหน้าเราไปหักหน้าแกครับ
เสียหน้าอ่าอ่าครับแกเอาเอาหน้าเขารับประกันเลยนะ
เพราะแกเขารับรับประกันแทนผมทุกอย่าง
ครับ ครับ
แกโกรธผมมาปีกว่า
ครับ
แล้วแกว่าเออ ไม่ไม่โกรธนะก็คือว่าให้มาเข้าไปคุยผมก็ขอขมาแกบอกมันมันไม่อยากต่อยกับเรื่องมันแค่เรา
ครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรผิดไม่ได้ไปค้ายาหรืออะไรครับ
ครับ ครับครับ
พี่สมรักบอกแค่เรื่องมันช่างมัน
อืมอืม
ครับ
ทุกวันนี้ก็ความสัมพันธ์ที่ดีคุยกัน
คุยกันก็โทรคุยกันกับพี่บาสตลอดครับ
ครับ แล้วชีวิตหลังจาก สองศูนย์หนึ่งสอง มาจนถึง สองศูนย์หนึ่งห้า เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็
แล้วหันเข้าสู่ธุรกิจได้ยังไง
ก็ยังเที่ยวอยู่
ยังเที่ยวอยู่
ยังเที่ยวอยู่มาเพิ่งมาเจอกับแฟนผมตอน
ครับ
พูดง่ายปีที่แล้วนี่เอง
ครับ ครับ
แล้วก็คบกันมาตอนเจอกันก็ยังเที่ยวอยู่
ครับ
เที่ยวเที่ยวแล้วจนมาวันหนึ่งแฟนผมเขาไม่ใช่คนเที่ยวไม่เที่ยวไม่กิน
ครับ เอาละสิเออ
แล้วแกก็เขาก็บอกว่าถ้าอยากคบกับเขา
เออ
เขาก็รู้ว่าผมประวัติยังไงเขาเขาก็รับได้ตรงนี้ผมก็ดีใจ
ครับ ครับ อืม
แล้วอีกอย่างคือเขาก็บอกถ้าเที่ยวกินเนี่ยอยากมาคบกับเขาเขารับไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่คนอย่างนี้
เออ ครับ
เขาบอกว่าอยากให้เรามีธุรกิจสร้างธุรกิจแล้วอยากให้มี
ครับ ครับ
ชีวิตที่ดีขึ้นไม่อยากให้ใครมามองหรือดูถูกอะไรผมด้วยครับ
ครับ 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 แล้วตอนนั้นเริ่ม เริ่มทำขนม Cornflake Hero นี่หรือยังครับ
ก็เริ่มตอนนั้นยังครับที่คุยกันก็แบบผมก็ไปเดินสายโชว์ตัวมีงานอย่างเงี้ยครับ
ยัง ครับ งานประจำคุณมนัสคือเดินสายโชว์ตัวนะครับ
เดินสายโชว์ตัวอย่างเดียว
ก็มีรายได้จากโอลิมปิกกกทโอสถสภา
ครับผมครับ ครับ
ก็มีทรัพย์สินอะไรต่างๆที่ซื้อมาครับ
ก็มีครับใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่ ที่บ้านหมี่ลพบุรี
มันมีก็เพิ่งย้ายมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มขยับขยายทีละนิดทีละนิดนะครับ
ครับ ผมถามนิดนึงสิ
ฮะ
ไปปิ้งตรงไหนกับแฟน ไปปิ้งอะไรเขาไปประทับใจตรงไหน
ผมว่า ตอนแรกคบกันก็ไม่ยังไม่นั่นผมมาประทับใจที่เขาว่า
ครับ
เขามาเตือนเรา
ครับ
เรามีสติผมพูดตรงๆเขาเขาก็พูดทุกอย่างครับ
อ๋อ ครับ
เขาบอกเป็นไงตั้งแต่ถามหน่อยมีเพื่อนนะเพื่อนเคยช่วยอะไรบ้างไหม
อ๋อ
ผมพูดตรงๆนะผมผ่านมีแฟนมาหลายคนไม่มีใครมาเตือนผมอยู่นะ
อ๋ออ๋อ
ผมเป็นคนไม่สนใจเออมึงเตือนเราเลิก เลิกอย่างเดียว
เฮ้ยนี่ นี่เด็กนะ นี่เด็กกว่านะ
ครับ เด็กกว่าแต่มาเตือนใช่เตือนผมก็งงว่าทำไมผมอยู่แต่แล้วเขาเตือนเขาว่า
แต่เตือนได้ อืม
เวลาเดือดร้อนมีใครมาช่วยไหม
ครับ
เวลาเราเดือดร้อนเวลาเรามีคนมีแต่โทรชวนไปกินไปเที่ยว
ครับ
แต่เวลาเราเดือดร้อนโทรหาใครเขาไม่มีแล้วเขาไปว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แนะนำผมมาทุกอย่างครับจน หันมาทำขนม
ครับ